จะดีไหมครับ ถ้าคุณใส่คอนแทคเลนส์แล้วสามารถรู้หลังไพ่ได้ คลิปนี้มีคำตอบครับ และใครไม่อยากพลาดคลิปจากช่างบอย สามารถกดติดตามที่ผมวงกลมไว้ได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างบอยจะมารีวิวไพ่คอนแทคนะครับผมหลังจากมีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่ามีอุปกรณ์ไพ่แบบไหนบ้าง วันนี้ช่างบอยจะมารีวิวไพ่คอนแทคนะครับจะเป็นยังไงอย่างไรมาติดตามกันดูนะครับผม
ไพ่คอนแทคนะครับไพ่ตัวนี้นะครับอ่าไพ่ให้สองใบเหมือนไพ่ปกติอะไรทั่วไปแล้วก็จะมีชุดคอนแทคให้หนึ่งชุดนะเห็นไหมครับชุดคอนแทคอันนี้คอนแทคใส่เข้าไปในตาเรานะครับใส่เข้าไปในตาไม่เป็นอันตรายนะครับใส่เข้าไปในตาคอนแทคมีสองดวงเห็นไหมครับอ่า
นะครับ เป็นเหมือนคอนแทคที่เราใส่กันทั่วไปเลยฮะ
ก็จะเหมือนคอนแทคอ่าอ่าเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่าใส่ยังไงพอใส่เข้าไปนะครับอ่าสมมติว่าใส่เข้าไปนะครับอ่าเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่า
นะครับ
เห็นไหมครับพอใส่เข้าไปนะครับตัวนี้เป็นแหม่มข้าวหลามตัดนะครับเห็นไหมครับอ่าอ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นห้าดอกจิกนะครับเห็นไหมครับ
อ่านะครับ
อ่าตัวนี้เป็นแหม่มโพธิ์ดำนะครับ
นะครับ
เห็นไหมครับแหม่มโพธิ์ดำเห็นไหมครับตัวนี้เป็นแปดโพธิ์ดำ
ก็ ก็ประมาณนี้นะครับผม
ก็จะประมาณนี้นะครับ
นะครับแล้ว
เดี๋ยว
บางคนนะครับอยากทราบว่าช่างบอยรู้ได้ไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันฮะอ่า
อ่าลองลองดูครับลองเอาคอนแทคใส่กล้อง
ดูนะครับ นะครับ
อ่าเนี่ยครับ
นะครับ
เห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ
สามนะฮะอันนี้
อ่าเห็นไหมสามนี่คือสามนะครับเลขสาม
อ่าเปิด
นี่คือสัญลักษณ์ของมันว่าเป็นอะไรนะครับถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับสัญลักษณ์สามเหลี่ยมคือข้าวหลามตัดนะครับก็จะเป็นสามข้าวหลามตัดเห็นไหมครับ
อ่านะครับ
อ่าเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวอ่าเนี่ยครับเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นแยกเห็นไหมครับเป็นแยกนะครับถ้าเกิดขีดแบบนี้เป็นขีดบนขีดล่างแบบนี้เป็นดอกจิกนะครับแยกดอกจิกนะครับ
อ่า
เห็นไหมครับเป็นแยกดอกจิกอ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็สี่ขีดบนขีดล่างก็จะเป็นสี่ดอกจิกเห็นไหมครับอ่าลองดูโพธิ์ดำดูอันนี้ห้าครับ
นะครับ อ่า
ห้าห้าแบบนี้นะครับแล้วมีกลมๆแบบนี้ครับจะเป็นห้าหัวใจนะครับ ห้าแบบนี้ก็จะเป็นห้าหัวใจนะครับ อ่า เห็นไหมครับ
นะครับ เห็นรู้ทุกใบนะครับ
อ่า รู้ทุกใบนะครับ
นะครับ ในสำรับนี้นะครับ
อ่า ทีนี้ก็จะเป็นแปดนะครับ
นะครับ
แปดแล้วไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยเนี่ยคือสัญลักษณ์โพธิ์ดำนะครับ แปดโพธิ์ดำ เห็นไหมครับ
นะครับ
จะเป็นประมาณนี้ครับ แปดโพธิ์ดำ
ก็จะประมาณนี้นะครับไพ่คอนแทคนะครับผม
อ่า ไพ่คอนแทค อ่า ข้างหน้าข้างหลังไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
นะครับสภาพไพ่แบบปกติมากนะครับ
นอกจาก อ่าเห็นไหมครับ ไพ่ปกติเหมือนกันครับ
มองด้วยตาเปล่าก็ปกติเลยนะฮะ
อ่า เนี่ยครับ อ่า
นะครับ
รู้ห้าสิบสองใบนะครับ
นะครับ ไม่
รู้ห้าสิบสองใบนะครับ
แล้วบางคนสงสัยว่า เอ้ย ถ้าเกิดส่องแสงเนี่ยมันจะเห็นไหมนะฮะ ส่องหลอดไฟเห็นไหมฮะ
อ่า
ไม่มีนะครับผมถ้าเกิดคุณใส่คอนแทคเข้าไป
ไม่มีเห็นครับ ตาเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นแน่นอน
นะครับ
ยกเว้นต้องใส่คอนแทคนะครับ
ใส่คอนแทคเข้าไปนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ช่างบอยก็มารีวิวให้ดูนะครับสำหรับไพ่คอนแทค ใครนะครับอยากได้คำปรึกษานะครับ หรือ อยากเล่นไพ่คอนแทคก็ทักมานะครับ
ไพ่คอนแทคนะครับ จะดียังไงเอาไปเล่นยังไง คือ คือตัวไปเล่นเนี่ย เอาไปเล่นดัมมี่เนี่ย ได้เปรียบแน่นอน เรารู้ไพ่ห้าสิบสองใบเพื่อน ไม่รู้ไพ่ เรารู้ห้าสิบสองใบจะไปตีโง่เนี่ย แบบนี้ไพ่อะไรก็ช่วยไม่ได้นะครับ รู้ห้าสิบสองใบแล้วยังตีโง่อยู่อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่เก้าเก ไพ่เก้าเก เราทับไพ่ไม่เป็นก็ช่าง เราทำอะไรไม่เป็นก็ช่าง แต่เรารู้ไพ่ห้าสิบสองใบไพ่เข้ามือใครกี่แต้มกี่แต้ม เราสามารถรู้หมด เราจะเกเลือกเกเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้ไพ่ ไพ่เก้าเก ส่วนไพ่ป๊อกเด้ง ส่วนไพ่ป๊อกเด้ง ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าเนี่ย เราจะจั่วหรือไม่จั่วเราเลือกเอาเลยครับ ไพ่ป๊อกป๊อกเด้ง เราจะจั่วไม่จั่วเราเลือกเอา เนี่ยครับ มันได้เปรียบแบบนี้ได้เปรียบนิดหน่อยครับ ถ้าเกิดรู้ไพ่นะครับ
นะครับ
ครับโอเคครับ นี่ก็คือไพ่คอนแทค ฝากไปด้วยครับ ตัวนี้ เล่นได้ตังค์จริงครับ ตัวนี้
สำหรับใครนะครับ อยากได้เอาไปเล่นนะครับ ก็ทักมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครอยากทักมาปรึกษาไม่ว่าจะเป็นไพ่ไฮโลไฮโลโทรศัพท์นะครับไฮโลจริง เสื้อซ่อนไพ่อะไรต่างๆนานานะครับ ก็สอบถามช่างบอยมาได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้อันไหนเล่นได้จริง ช่างบอยก็จะบอกว่าเล่นได้จริง อันไหนเล่นไม่ได้จริง ช่างบอยไม่แนะนำอย่างแน่นอนนะครับ จากประสบการณ์ช่างบอยเป็นคนเล่นนะครับ มาก่อนถึงแนะนำให้ตรงจุดได้สำหรับใครสนใจนะครับ ผมก็ทักมาสอบถามปรึกษากันเป็นพี่น้องกันได้นะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับ